อยากได้หน้าม้าด้วย เมื่อกี้อะลองติดแล้วมันไม่ work มันติดแล้วมันแบบปลอมอะ <laughs> มันปลอมอะทุกคน มันคือมันต้องจัดทรงดีมากๆ ทุกคนจำอันนั้นได้ไหมที่หนูใส่หน้าม้าครั้งแรกที่ใส่เสื้อสีครีมๆเป็นลายทางอะอันนั้นก็หน้าม้าปลอมนะแต่ว่าเป็นของช่างที่แบบ ยืมช่างแต่งหน้ามา แต่ว่ามันเนียนกว่านี้แต่ว่าซื้อมาจากร้านเดียวกันเลยนะแต่ทำไมของเหมยมัน อาจจะต้อง หนีบหนีบจัดทรงนิดหน่อย คือเหมยอะ ตั้งใจว่าเพลง Next Girl อะจะตัดหน้าม้าแต่ว่า คือแบบว่า ไม่ชอบมีหน้าม้าแล้ว เพราะว่า เวลาเหงื่อออกอะมันก็จะเปียกแล้วก็ เวลา แบบมันคือมันจัดทรงยากมันต้องมันคอยหนีบคอยม้วนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าหนักใจก็เลยลองซื้อหน้าม้าปลอมมาใส่ ใช่ แต่มันก็ไม่โอเคอยู่ดี <laughs> ถ้าเป็นหน้าม้าจริงน่าจะสวยกว่านี้ ใช่ เหมือนมากอันนี้คือหน้าม้าผมจริงทำมาจากผมจริงๆหน้าม้าผมมาได้ไงเอ๊ะเสกได้เสกได้ ใส่แว่นนี่เป็นพี่มิงเลยนะ คือมันจัดทรงยากอยู่อ่ะเหมยก็พยายาม คืออยากให้มันบางแบบประมาณเนี้ย อันนี้มันหนาไปนิดนึง ก็ตัดหน้าม้าไปเลยสิไม่มั่นใจอ่ะเหมยไม่มั่นใจว่าคือกลัวตัดไปแล้วมันไม่โอเค จริงๆมันก็โอเคเพราะเราก็เคยตัดหน้าม้าใช่ไหมแต่แบบตอนนี้เราชอบตัวเองแบบเปิด หน้าผาก แล้วก็ คือการมีหน้าม้าเป็นอุปสรรคเยอะมากค่ะทุกคน มันไม่เหมือนแบบผมผู้ชายที่แบบเป็นอย่างนี้มาใช่ไหมแต่ของผู้หญิงมันจะบางๆใช่ไหมมันก็เลยแบบ จัดทรงยากแล้วก็แบบมันจะเป๋อ่ะมันจะเป๋ ทรงไหนก็น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ ใช้หน้าม้า on off ดีแล้วเปลี่ยนได้ทุกวันจริงเหมยก็มีความคิดอย่างนั้นเลยว่าเออซิงสี่อะเราอะอยากเปิดหน้าม้าใช่ไหมแต่ว่า next girl เราอยากแบบมีหน้าม้าเพื่อสร้างความแตกต่างไง เออก็เลยซื้อหน้าม้ามาแบบจะได้แบบ เปลี่ยน <laughs> เปิดหน้าผากน่ารักกว่า เหมือนมีหน้าม้าแล้วดูเด็กลงใช่ก็คือถ้ามีหน้าม้าจะดูน่ารักแต่ถ้าเปิดมันก็จะสวย คือมันจะแบบว่าคนละแบบกัน